หลังจากกลับมาจากบิณฑบาตนะ ก็รีแลกซ์กันหน่อย แหม ก่อนถึงกุฏินะ ก็สิเว้าภาษาไทย ภาษาลาวแหน่ อีสานแหน่ ไทยแหน่ ปะปนกันไป มันเป็นที่มาของเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ก็สิเว้าเรื่องของคนลาวนะ คนลาว คนลาวนี่วิธีสิ คนลาวนี่ยามสิมาเว้าภาษาไทย ว่าซั่นเถาะ มาเว้าภาษาภาคกลางของประเทศไทย อาตมาที่เว้าอยู่นี่ก็เป็นภาษาไทยคือกัน แต่เป็นภาษาไทยอีสาน มันก็คือคนลาวละ แต่ก่อนก็เอิ้นภาษาลาวละ นะ คนลาวนี่สิออกเสียงพยัญชนะ ฉอชิงกับชอช้าง บ่ค่อยได้ คนอีสานคือกัน ย้อนไป 20-30 ปีก่อน อาตมาคือกันตั้งแต่น้อย คือว่าจั่งซั้น แม่นบ่ ออกชอช้างกับฉอชิงนี่สิบ่ได้ สมมุติว่าคำว่าฉัน ฉัน ถ้าว่าลาวก็สิว่าสัน มันสิออกสันซะมากกว่า ไทยแกมลาวนะ ตัวนี้เว้ามันก็น่ารักดีนะ บ่ได้ว่าสิไปว่าเขาบ่มีความรู้หรือจั่งใด แต่เว้าจั่งซี้ละ มันดี มันน่ารักดี เฮาเว้าตามที่เฮาถนัด บ่ต้องไปกระดัดจริตกระแดะมันดอก ลาวก็สิออกว่าสัน แต่ก่อนอาตมาก็สันคือกัน บาดนี้คำว่าช้อน ช้อน ซ้อนกินข้าวเฮานี่นะ ช้อนแม่นบ่ ช้อน ชอช้าง แต่หางลาวก็สิออกเป็นซ้อน ถ้าว่าสิเอาเป็นอีสานซ้อน มันสิออกคนละสำเนียง ซ้อน ซ้อน <laughs> ก็สิออกซ้อน ซ้อน เอาไปหยิบซ้อนมาสิ <laughs> อะไรเงี้ย ประมาณนั้น ซ้อน เห็นบ่ มันสิออกเป็นซอโซ่ซะมากกว่า สิออกชอช้างกับฉอชิงนี่บ่ค่อยชัด สัน สัน รู้จักสันไหม <laughs> ประมาณเนี้ย สิออกสัน บ่ได้ออกฉัน ฉันคิดถึงคุณนะ อะไรแบบเนี้ย สันคิดถึงคุณนะ ประมาณนั้นน่ะ นะ มันสิคล้ายๆ คนอีสานคือกัน แต่ก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเว้าแยกบ่ออกแล้วล่ะ ว่าผู้ใดเป็นคนภาคกลาง เป็นคนภาคอีสาน แต่ก่อนนี่ฟังสำเนียงเข้าใจเลย ฮู้เลยว่าเป็นคนอีสานหรือคนลาวนะ เดี๋ยวนี้มันดูไม่ค่อยออกแล้วนะ <laughs> ก็เพราะว่าอักขระพยัญชนะมันชัดขึ้นกว่าเดิม เพราะอะไร เพราะว่าประเทศลาวเนี่ย อักขระพยัญชนะเขาน้อยกว่าของเรานะ คือจั่งงองูของเฮานี่ เขาก็บ่เอิ้นงองู งองัว <laughs> เขาเอิ้นงองัว ยอยักษ์เขาเอิ้นยอยุง จั่งซี้นะ ออกเสียงบ่คือกันดอก มอม้าของเฮา เขาก็มอแมว <laughs> เป็นมอแมว บอใบไม้ของเฮาก็บอแบ้ เห็นบ่ ประมาณนั้นละ เว้าให้ฟัง แต่เขาสิมีหน่อยกว่าเฮา ของลาว คนลาวก็ฟังคือกัน คนลาวติดตามอาตมาหลาย <laughs> เว้าฟังหัวๆ รีแลกซ์กัน มีแต่เรื่องข่าวพระ เรื่อง โอ้ย เรื่องเครียดๆ เอามารีแลกซ์ เอามาเว้าม่วนเว้าหัวกันแต่เช้าแหน่เถาะ โอ้ เห็นว่าก็ได้เนาะ ให้มันจิตชื่นบานเนี่ย โอ้ย ห่าแม่มันนี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นจะเป็นข่าวอิหยัง ฉันละปวดหัว สันละปวดหัว <laughs> ถ้าว่าในประเทศไทยนี่ จังหวัดใดที่เว้าไทยปนลาวมากที่สุด จักอยู่ ขอนแก่น แต่ก็น่ารักไปอีกแบบ แต่ก็เป็นตาซังไปอีกแบบ ขอนแก่น ก็ไม่รู้เหมือนกันบุ อิหยังวะ ไม่รู้ ไม่รู้อะไรบุ มันว่า มึงมาบุบุใกล้ๆ กูนี่ <laughs> คิดอยู่ในใจ ไม่รู้อะไรบุ แต่มันก็เป็นภาษาอย่างนี้จริงๆ นะ ไม่ใช่เขาดัดจริตพูดอย่างนั้นนะ บางคนมันพูดภาษาอีสานไม่ได้เลยนะ มันมีเป็นบางหมู่บ้าน มีบางกลุ่ม บางเขตอยู่ในขอนแก่น มันจะพูดภาษาอย่างนี้เลย จะเป็นภาษากลางก็ไม่กลาง อีสานก็ไม่อีสาน ก็ไม่รู้เหมือนกันแหม เหมือนว่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแหม ไม่รู้อะไรบุ อิหยังประมาณเนี้ย มึงมาแหมแหมบุบุใกล้ๆ กูมา มาใกล้ๆ ตีนกูมา คิดไว้ในใจแต่ก่อน สมัยแต่เป็นบ่าวส่ำน้อยเนาะ เว้าให้ฟังว่ามีผู้สาวว่าซั่นว่า ผู้สาวขอนแก่น มันเว้าภาษานี่ล่ะ เว้าให้ฟัง โห <laughs> เรื่องมันผ่านมาแล้ว แล้วก็หมู่เขาก็เว้าภาษาจั่งซี้คือกันเบิด แล้วก็เป็นเฉพาะหมู่บ้านนี่เว้าอีสานบ่ได้ ทีแรกเฮาฟังภาษา เฮาฟังสำเนียงปุ๊บ มึงลาวปนไทยมานี่ มึงต้องเว้าอีสาน เฮาก็ออกอีสานไปเลยแหละ เฮาก็เว้าอีสาน แต่เขาฟังออก แต่เขาเว้าบ่ได้นะ เฮาก็นึกว่า โอ้ย อีห่านี่มันกะแดะเว้าภาษาไทยเด้นี่ เว้าภาษาไทยก็บ่ชัด ยังดัดจริตเว้าอยู่ ก็เลยว่า แต่ก่อนมันคือจั่งซี้น่ะนะ <laughs> โอ้ย อีห่านี่ ว่าโลดได้ ด่าโลดได้ แต่ก่อนนี่ โอ้ เว้าให้ฟัง ม่วนๆ หัวๆ ยามเช้า <laughs> นะ ก่อนสิฮอดกุฏิก็เว้าเล่นเว้าหัวกันไปแหน่ โอ้ยเนาะ เบิ่งธรรมชาติไปนำนี่ ผู้หลีกเร้น ผู้วิเวก สันโดษ โดดเดี่ยว เดียวดาย วิเวกวังเวง เดียวดาย เด็ดเดี่ยวแต่ไม่เดียวดาย เข้าใจไหม เยือกเย็นแต่ไม่เย็นชา เนี่ย แปลว่าอะไรวะ <laughs> อ่ะ โอ้ย ย่างขึ้นเขามันก็เมื่อย มันก็หอบแฮกๆ แน่แหล้วเนาะ ลิ้นห้อยไปนำแน่ ฮอดทางเข้ากุฏิแล้ว ถ่ายให้เบิ่งดูล่ะ โอ้ย เอาละ ส่ำนี่ละ เว้าเล่นเว้าหัวยามเช้า บ่ต้องสุดสูสังดอกเนาะ มันบ่ได้ประโยชน์หยังดอก อาจสิได้ประโยชน์แหน่จักหน่อย พอได้หัว พอได้ม่วน แค่นี้ละ ขอเจริญพร